อยู่กับสอศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมคือตอนนี้แน่นอนเป็น เอฟ ซี หลายช่องทางอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์เองเราเป็นศูนย์นะครับจำหน่ายซื้อขายจำหน่ายรถมือสองมากว่า ยี่สิบห้า ปี รหัสตัวถังที่เป็นปี ยี่สิบสาม แท้นะตัวนี้นะครับปี ยี่สิบสาม แท้ สองศูนย์สองสาม เห็นไหมพวกหลังพวกไฟหลังคาพวกจอพวกอะไรก็ยังไม่มีเพิ่มมานี่คือ สองจุดห้า S C Package เดิมๆป้ายแดงนะครับเดิมๆรถป้ายแดงมีให้แล้วมีให้แล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมคือตอนนี้แน่นอนเป็น เอฟ ซี หลายช่องทางอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์เองเราเป็นศูนย์นะครับจำหน่ายซื้อขายจำหน่ายรถมือสองมากว่า ยี่สิบห้า ปี แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถไฟฟ้านะครับรถ City อี วี นะครับไม่ว่าจะเป็นโวลต์ City อี วี แล้วก็วู่หลิง Air อี วี ที่เราเป็นตัวแทนเป็น dealer นะครับแห่งหนึ่งของเมืองไทยและอีกทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่งสำคัญมากสำหรับลูกค้าของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้รถหรูรถนำเข้านะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ตอนนี้ที่เป็นรถนำเข้าอย่างเอาผาดเวลไฟเราก็ถือว่าจัดหาให้ได้นะครับจัดหาให้ได้นำเข้ามาจดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างให้ได้เช่นเดียวกันแน่นอนวันนี้ผมอยู่กับเอาผาดตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลย เอฟ ซี ของเอาผาดเวลไฟเห็นหน้าก็จะทราบดีกันอยู่แล้วนี่คือนี่คือนี่คือ เอ จี เอช สามสิบ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะปิดลายผลิตหน้านี้พูดง่ายๆนะครับก่อนที่จะผลิตปิดลายผลิตหน้านี้ถ้าพูดง่ายๆก็ตอนที่ออกมาตอนนั้นผมก็จะเรียกว่า เอ จี เอช สามสิบ หน้า Transformer นะครับหน้า Transformer นี่คือรถป้ายแดงนี่คือรถป้ายแดงที่ลูกค้าสามารถสั่งผ่านผมได้นะครับสามารถสั่งผ่านผมได้ pre-order ผ่านผมได้และวันนี้ผมเอาตัวที่ถือว่าเป็นตัวพิมพ์นิยมเลยนั่นก็คือ สองจุดห้า S C Package สองจุดห้า S C Package นะไม่ใช่ไฮบริดนะอันนี้ไม่ใช่ไฮบริดไม่ใช่ไฮบริดเพราะว่ามีหลายตัวนะครับไม่เป็น สองจุดห้า S C Package ตัว เอ็กซ์ จี เอฟ นะครับ เอส อาร์ ซี ที่เป็นตัวไฮบงไฮบริดก็ว่านไปแต่วันนี้ผมอยู่กับน้ำมันล้วนเครื่อง สองพันห้าร้อย เบนซินน้ำมันล้วนนะครับให้ดูห้องเครื่องก่อนให้ดูห้องเครื่องก่อนนี่คือรถใหม่ป้ายแดงที่เอามาให้ชมว่าเนี่ยผมสามารถที่จะนะครับนำเข้ามาโดยถูกต้องทุกอย่างมี warranty ให้ปีหนึ่งเหมือนกันนะครับมี warranty ให้แต่ชุดนี้ part นี้คือรถ part เดิมๆจากประเทศเข้ามานะครับจากญี่ปุ่นเข้ามายังไม่มีการตกแต่งอัปเกรดอะไรเพราะว่าบางทีราคาซื้อขายต้องบอกอย่างนี้ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ว่าเราเพิ่ม option อะไรเข้าไปนะครับเพิ่มของแต่งของแถมอะไรเข้าไปก็ว่ากันนะครับก็ว่ากันไปแต่เหมือนที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเลยนะครับเหมือนที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเพราะว่าหลายคนคุยกับผม ตอนที่ผมเอารถมือสองมาขาย คุยผมว่าจะรอตัวใหม่ที่เป็นตัว สี่สิบ ก็ไม่ผิด แต่นะครับอันนี้ข่าวนี่เกือบจะกอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเกือบจะกอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราจะ Official ราคาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เห็นว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่ล้านห้าขึ้น นะครับสี่ล้านห้าแสนขึ้นไปสำหรับตัว สี่สิบ ที่บางคนจองล็อตแรกก็เริ่มจะได้จะน่าจะมีการส่งมอบประมาณ ปลายปีนี้ นะครับประมาณปลายปีนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนที่ผมคิดไว้ว่ารุ่นนี้ราคาจะขึ้น ที่เป็นรถป้ายแดงที่ยังไม่ไม่ถูกปล่อยออกไปซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับซึ่งนั้นจริงๆแล้วณตอนนี้นะปัจจุบันนี้ที่เราคุยกันคือ ยี่สิบเก้า มิถุนาหกหก นะครับเพราะว่า ตัว สี่สิบ มันต่างกันอยู่ล้านหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆ แบบง่ายๆกลมๆต่างกันอยู่ล้านหนึ่งทำให้เออคนที่มี สามสิบ นะครับศูนย์ที่มี Import เข้ามา สามสิบ กลายเป็นว่าตัวนี้ก็ขายได้นะครับขายได้เพราะว่าก็เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงเนี่ยนะครับ part นี้ นะครับ part นี้ อาจจะไม่แรงเท่าตัวไฮบริดเพราะไฮบริดเป็นสองมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยไฮบริดไฮบริดก็เกือบสองร้อยแรงแต่รถพวกนี้คือ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบก็เพียงพอละหนึ่งร้อยแปดสิบเพียงพอเพราะว่าเป็นรถที่ใช้สามัญประจำบ้าน นะครับเป็นรถครอบครัวได้นะครับเป็นรถผู้บริหารได้ได้หมดอเนกประสงค์เพราะว่าการขับขี่ต่างๆเนี่ยเหมือนกับรถเหมือนรถเก๋งทั่วไปนะครับการขับขี่วงลงวงเลี้ยวต่างๆ ก็เหมือนกับรถเก๋งทั่วไปวงเลี้ยวก็ ห้าจุดหก เมตรก็ปกติทั่วไปแล้วก็ฟังก์ชัน option ก็ให้มาครบเหมือนเดิมไม่ได้ตัดอะไรออกนะครับไม่ได้ตัดอะไรออกเพราะว่าอย่างตัว สามสิบ เนี่ยที่เป็น เอส ซี Package นี่ก็ถือว่าตัวเป็นตัวที่ได้ option มาครบ นะครับได้มาครบและที่สำคัญที่สุด และที่สำคัญที่สุด เอ จี เอช สามสิบ ตัวนี้ นะครับ ของผมเนี่ยนะครับชุดที่ผม ได้มาก็แล้วกันนะครับได้มาหรือลูกค้าสั่งเนี่ยของผมเนี่ยเป็น รหัสตัวถังที่เป็นปียี่สิบสามแท้นะตัวนี้นะครับ ปียี่สิบสามแท้สองศูนย์สองสาม นะครับ เพราะว่าถ้าถามว่ามีแบบราคาถูกกว่านี้อาจจะเป็น สองศูนย์สองสอง ที่ค้างไว้ตั้งแต่ล็อตแรกๆนะครับของผมเนี่ยสองศูนย์สองสามแน่นะไงนะครับมีเป็นทางเลือกให้กับ เอฟ ซี ของมงคลนะครับ เอฟ ซี ของ ALPHARD เวลไฟที่บางทีนะครับ แหล่งซื้อแหล่งขายบางทีลูกค้าเราแบบบางทีลูกค้าเก่า บอกว่าอยากได้รถใหม่อยู่แล้วอยากอยากได้ป้ายแดงแต่ยังไม่เคยคุยกับที่ไหนก็รู้จักส.ศักดารู้จักมงคลอยู่แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็แล้วกันเพราะผมก็มี warranty ให้ครบเหมือนกันนะครับมันมีที่ให้ครบเหมือนกันแล้วก็พวกฟังก์ชัน option ก็ให้มาครบเหมือนเดิม นะครับไม่ได้มีการตัดอะไรออกเพราะบางคนเฮ้ยปลายโมเดลแล้วมีการตัดหรือเพิ่มอะไรเข้ามาหรือเปล่ามีครบนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติจอ touch screen แอร์ดิจิตอลแยกนะครับซ้ายขวา Adaptive Cruise Control Keep Lane เตือนการชนมีครบ นะครับมีครบมีครบจบๆเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะ ผู้โดยสารนะครับเป็นทรงมิกกี้เมาส์ยังไม่ใช่ไฟฟ้าเต็มนะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับเอนแล้วก็เลื่อนธรรมดา นี่คือรถ part เดิมๆนี่คือรถ part เดิมๆที่ ยังไม่ได้มีการใส่ของแต่งไปเพิ่มนะครับอย่างพวกจอไอ้กล้องหน้ากล้องหลังหรือจออะไรพวกนี้นะเพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าอย่างนี้เวลาแต่ละศูนย์ที่ import นำเข้ามาหรือเอาเข้ามาขายเนี่ยนะครับก็จะมีการไปเพิ่ม option คือแต่งเองที่เมืองไทยไม่มีไม่มีแต่งไม่มีแต่งมาจาก ที่นู่นนะยกเว้นตัวที่เป็นรุ่นพิเศษอย่างตัวเราที่ที่ว่าห้าล้านกว่าของตัวสี่สิบที่ปล่อยออกมาประมาณห้าล้านสองอ่ะตอนนั้นเขาแต่งมาจากนะแต่นี่คือ เดิมเดิม เดิมเดิมๆนะครับมาถึงบ้านเราก็แบบนี้เลยส่วนที่ไปแต่งเพิ่มที่เห็นเราแต่งเพิ่มไม่ว่าแต่งแต่งเบาะแต่งจอติดกล้องหน้าหลังติดอะไรเพิ่มนั่นคือแต่งที่เมืองไทยนะครับนี่ต้องบอกต้องบอกอย่างนั้นนี่คือรถเดิมๆไม่ใส่กรงสเกิร์ตอะไรยังไม่มีเลย ซึ่งเรา จัดหา นะครับจัดหานำเข้ามาให้กับ เอฟ ซี ได้สั่งได้นะต้องสั่งสั่งก่อนสั่งก่อนนะครับสั่งก่อนไม่ยากไม่ยากนะครับไม่ยากมีรถอยู่แล้วนะครับมีรถอยู่แล้วก็จัดให้แบบนี้แหละตรงโมเดล ตรงโมเดลหมายความว่า นี่คือ ไม่มีหน้านี้แล้วไม่มีการผลิตจากที่นู่นแล้วเห็นว่าเห็นว่าปิดลายผลิตแล้วเพราะว่าเขาก็จะผลิตแต่สี่สิบเข้ามาบ้านเรา นะครับเมื่อสี่สิบราคาสูงไม่เป็นไรสามสิบก็ยังเป็น ตัวที่ได้รับความนิยมอยู่เหมือนเดิมนะครับบ้านเราก็ ยังขายดิบขายดีอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ประตูจริงๆประตูถ้าเป็นประตูตัวเล้าซิแต่งมันก็จะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งหมดแต่ตัวนี้เป็นเปิดแมนนวลแล้วก็ปิดไฟฟ้านะครับเปิดแมนนวลแล้วปิดไฟฟ้านะครับ เนี่ยจะเป็นโทนเนี้ย ไอ้ไหมพวกหลังพวก ไฟหลังคาพวกจอพวกอะไรก็ยังไม่มีเพิ่มมานี่คือ สองจุดห้า เอส ซี Package เดิมๆป้ายแดงนะครับเดิมๆรถป้ายแดงมีให้แล้วนะครับมีให้แล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผมว่าต่อไปนี้เราจะมีครบหมดนะครับครบหมดในอนาคตอันใกล้นี้ฝากติดตามไว้ทุกช่องทางเลยเพราะว่าเราต้องการที่จะเข้าถึงลูกค้า ทุกกลุ่ม แล้วก็บริการลูกค้าของเราเพื่อขยายนะครับเพื่อขยายกลุ่มลูกค้ากลุ่ม เอฟ ซี แล้วให้เราไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยเพราะว่าทุกวันนี้ก็สามารถซื้อออนไลน์ที่บ้านได้นะครับบางคนที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถเห็นว่ามงคลนะครับเป็นอยู่ในแบบสายภูธรอยู่สายต่างจังหวัดเราเองก็มีรถครบวงจรเช่นเดียวกัน เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกนะครับก็ขอบคุณมากๆนะที่ติดตามรับชมทุกคลิปเลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มือสองนะครับรถยนต์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าไม่มีคำว่ายนต์รถไฟฟ้านะครับ City อี วี นะครับบูหลิง ไอ วี ที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็รถใหม่ป้ายแดงที่นำเข้ามาทั้งคันแบบนี้นะครับอย่างเอาผาดตัวนี้นะครับเอาผาด สองจุดห้า เอส ซี Package โมเดล สองพันยี่สิบสาม แท้สนใจอยากจะสั่ง หรือว่าอยากจะแต่งอะไรเพิ่มอยากจะสั่งเพิ่ม pre-order มาที่เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า สี่ ตัว ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสดได้ผ่อนได้ เงื่อนไขมีรถเทิร์นอะไรก็ว่านไปเพราะว่าได้หมดสดได้ผ่อนได้รถเทิร์นเยี่ยมจัดให้ครบจบทุกเงื่อนไขที่นี่ที่เดียวที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีส.ศักดาสวัสดีครับ